คันนี้นะครับผม Honda City Zx นะครับทำการติดตั้งโช้ค Caribbean นะครับผม โช้ค Upside Down นะครับ ตัวนี้ปรับได้ถึง สามสิบสอง ระดับนะครับผมและสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ และเพิ่มเติมด้วยจาน ของเอ่อ Runstop นะครับผม เดี๋ยวเราชมผลงานได้เลยนะครับผม ถ้าได้สนใจนะครับอยากสั่งสินค้าก็ สามารถสอบถามข้อมูลแล้วก็สั่งจองได้เลยนะครับ ที่บริษัทwichienramyangyontนะครับผมฝากด้วยครับ คันนี้ก็เตรียมการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ก็ ติดตั้งนะครับ ในส่วนของโช้คนะครับผม Caribbean นะครับ ปรับ สามสิบสอง ระดับนะครับผม และ รัดคู่กับล้อ แม็กคอสิบห้านะครับผมแล้วก็มีเพิ่มเติมในส่วนของยางนะครับ เป็นโยโกรุ่น แอด ไอ ดี บี วี ห้าห้าสองครับตัวนี้เป็นยางนุ่มเงียบนะครับผมติดตั้งกับรถ City Zx นะครับ ต้องขอบอกว่าคันนี้ feeling ขับดีแน่นอนนะครับสำหรับรถรุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับผมเปลี่ยนโช้คหนึ่งชุดนะครับเปลี่ยนล้อเป็นยางดีๆนะครับผมแล้วเก็บพวก อ่ายางอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เข้าห้องโดยสารนะครับผมรับรองขับดีแน่นอนนะครับ แค่เราดูแลรักษารถครับ รับรองรถใช้งานได้อย่างดีแน่นอนนะครับผมคันนี้หล่ออย่างแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเปลี่ยนล้อเป็นยางนะครับ ปรึกษาได้เลยนะครับผม ฝากด้วยครับสวัสดีครับ